กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้นะ ผมได้นำ เหรียญนะจาก คุณตาท่านหนึ่งนะครับ อยู่แถว นนทบุรี นะ นี่คือพระ ของผู้เฒ่านะครับที่มีอายุ 82 ปี นะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับเป็นเหรียญปั๊มรุ่นแรกเนื้อทองแดงทั้ง5เหรียญเลย นะ นี่คือคุณตารุ่นเก่านะครับที่เขาเก็บเหรียญ นะที่เรียกว่าเหรียญสายวิทย์เหมือนเราเนี่ยนะครับนี่เก็บมาตั้ง หลายสิบปีแล้วนะครับ นะใครจะบอกว่าเก๊ท่านไม่เคยทิ้งพระเหล่านี้เลย นะครับไม่เคยที่จะขายพระเหล่านี้ทิ้งเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเหล่านี้ท่านบอกว่านะครับ คุณพ่อท่านเก็บมาอีกทอดหนึ่ง นะครับ เก็บมาอีกทอดหนึ่ง ท่านมีทั้งเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงปู่ศุขเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ นะ ที่เป็นเหรียญแกะทั้งหมดเลย นะท่านบอกว่าเหรียญเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ไปหามาตามแผงพระไม่ได้ไปจับมาจากตรงโน้นตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระที่คุณพ่อเขาเก็บมาอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับพิจารณาว่า กับเหรียญที่เราศึกษาเนี่ยนะครับกับของท่านนี่เหมือนกันหรือเปล่า นะ ส่งมาทั้งหมดเนี่ยนะครับหลวงปู่ศุข5เหรียญ นะหลวงปู่เอี่ยม3เหรียญ นะ พอผมมาศึกษาเทียบนะครับเดือนนะนี่ท่านเลี่ยมกรอบมาแล้วนะ ผมให้ดูก่อน นะครับ เหมือนกันเป๊ะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับอยู่ในกรอบมันจะดูยากหน่อย เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ รายละเอียดพื้นเหรียญรูปทรงนูนต่ำ นะครับเนื้อโลหะ ตัวเดียวกันเลย นะครับตัวเดียวกันเลย แล้วเหรียญท่านเพื่อนดูนะครับ ไม่ค่อยจะได้ใช้ นะเห็นไหมดูความแห้งเก่าของโลหะ เนี่ย นะครับ คนรุ่นเก่าๆที่เขาเก็บของแท้ที่เขาไม่ขายทิ้งเนี่ย นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นพระ ของคุณพ่อนะครับตกทอดกันมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเก่าๆเขาไม่เก็บเหรียญแกะนะครับ นะเนี่ยคือเหรียญแท้ นะ ท่านบอกว่ามันจะเก๊ได้ไง พระเหล่านี้นะครับ เขาเก็บตกทอดมา2รุ่นแล้ว เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ พอผมเอามาพิจารณาเปรียบเทียบกับนะฮะพระที่เรามีและของแฟนเพื่อนในบ้านนะครับนะมันเหมือนกัน รายละเอียดเหมือนกันทุกอย่าง นะครับ ทั้งงานพิมพ์ เนื้อโลหะทองแดงตัวเดียวกัน เนี่ยนะครับ นี่คือพระจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เขาเก็บกันมานะเห็นเพื่อนดูสิครับเห็นนะ เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเก่าๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อเซียนทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าท่าน เพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้ ศึกษาตามเซียนนะครับก็คือไม่ได้ดูตามแบบของเซียนพระเหล่านี้นะครับคือพระ เก่าเก็บของที่บ้าน นะครับพระเก่าเก็บตั้งแต่รุ่นพ่อมาแล้ว เห็นไหมจะมีรายละเอียดเหมือนกันเลยกับเหรียญสายวิทย์ นะครับมีรายละเอียดเหมือนกัน เนี่ยในการเลี่ยมกรอบนะครับเมื่อถ้าไม่เช็ดนะไม่เช็ดเนื้อโลหะให้แห้งให้ดีเนี่ย นะสนิมออกไซด์มันก็จะเกิดขึ้น เป็นธรรมชาตินะ มาดูอีกเนื้อเหรียญนะครับ5เหรียญเหรียญนี้ผ่านสภาพการล้าง เพื่อนๆดูสิครับเห็นนะเก้าไหมล่ะครับเก้านะ เห็นไหมครับเนี่ยพระเนี่ย แล้วก็นูนต่ำเหมือนกัน นะครับนูนต่ำเหมือนกัน เนี่ยเพื่อนดูนะครับยันด้านหลังติดคมชัดเหมือนกันเลยเห็นนะ ก็นำมาให้ผมเนี่ยนะครับ โปรโมทให้ลงในช่องส่องพระเหรียญนี่แหละ นะ ท่านก็อายุ80กว่าแล้วนะครับ ก็พูดถึงหลักความเป็นจริงนะครับ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ นะครับ นะยึดติดไปก็ นะ เพราะท่านก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว วันนี้นำมาให้ผมเนี่ยนะครับ นำมาโปรโมทลงในช่องส่องพระเหรียญนะครับถ้าเป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านนะท่านใดสนใจนะครับจะเก็บสะสมเหรียญแท้นะครับนะเนื้อทองแดงทั้ง5เหรียญเลย นะครับทั้ง5เหรียญ สวยมากนะครับเพื่อนสวยมาก นะพระเนี่ยเก่าตามสภาพนะครับเพื่อนดูเห็นไหมแต่ละเหรียญนี่เก่าตามสภาพนะครับไม่สึกนะ มีเหรียญที่ล้างใช้มาบ้างนะครับ5เหรียญเนี่ยนะครับท่านก็นำมาให้ผมโปรโมทในราคาที่ไม่แพงนะครับเพื่อนไม่แพงนะครับไม่แพง เหรียญละ 35,000 นะครับ นะเหรียญละ 35,000 เก็บมานานแล้วนะครับนะท่านก็แก่แล้วก็แบ่งปันให้ลูกหลานท่านอื่นนะครับ นะใครอยากจะ เช่าหานะครับไปบูชานะ ในราคาที่ไม่แพงนะครับเดือนในราคาที่ไม่แพงนะครับเหรียญละ 35,000 มีอยู่5เหรียญนะครับ นะหรือจะเหมาไปทั้ง5เหรียญเนี่ยนะครับ ก็ ลดได้เล็กน้อยๆนะครับท่านบอกว่าถ้าเหมาไปทั้ง5เหรียญเนี่ยนะครับก็ลดได้เล็กน้อยๆ นะ ถ้าจะเช่าแยกเหรียญก็ 35,000 นะครับเรื่องก็ไม่แพงนะครับเพราะประมูลที่ 50,000 ขึ้นไปแล้วปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญแกะทั้งหมดเลย นะ เนี่ย พอเราได้เห็นนะครับนะคนรุ่นเก่าๆที่เขาเก็บพระ นะนี่เก็บตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ปัจจุบันนี้ท่าน80กว่า82 เนี่ยก็พิมพ์เดียวกันกับที่ผมมี พิมพ์เดียวกันกับเนื้อนิกเกิลที่ผมมี นะครับรายละเอียดเหมือนกันหมดโลหะก็ทองแดงตัวเดียวกัน นะครับเป็นโลหะทองแดงตัวเดียวกันปี2466นะครับ เนี่ยเนื้อเนี่ยมาเก่าจริงนะครับทั้งกายภาพนะทั้งรายละเอียดงานพิมพ์ นะครับ เหรียญละ 35,000 บาทนะครับท่านใดสนใจอยากจะเก็บสะสมนะครับ นะก็ทักมาได้ที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทาง LINE ก็ได้นะฮะ ถ้าจะเหมายกทั้ง5เหรียญก็ได้นะครับ3 5 15นะ ลดได้นั่นแหละเล็กน้อยๆนะครับเพราะคุณตาก็เปิดมาไม่แพง นะครับเปิดมาไม่แพง นะ อันนี้ผมนำมาโปรโมทให้เนี่ยนะครับก็ ไม่ได้คิดค่าดำเนินการอะไรนะถือว่าช่วยท่านและเราก็ได้ศึกษาพระแท้ด้วยนะฮะได้ศึกษาพระแท้นะครับได้ความรู้จาก ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ นะที่เขาเก็บเหรียญสายวิทย์เหมือนเราเนี่ยนะครับนี่เก็บตั้งแต่ผมยังไม่เกิด นะ เก็บตั้งแต่เราก็ยังไม่เกิดเห็นไหมฮะ ท่านบอกว่าพระเหล่านี้ไม่ได้ไปเก็บมาตามแผงตามอะไรทั่วไปนะครับนะ เป็นพระของคุณพ่อท่านอีกทีหนึ่ง เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลยกับเหรียญสายวิทย์ของเรา นะครับ ดูความแห้งของเนื้อเนี่ยเห็นไหม โลหะทองแดงของยุคกองกษาปณ์นะครับ เนี่ย ดูเกณฑ์โลหะมันจะไม่เหมือนโลหะของ พวก สายเซียนนะครับ โลหะทองแดงพวกนี้ เนี่ยเนื้อก็ไม่เหมือนรายละเอียดงานพิมพ์ก็ไม่เหมือนนะครับกับเหรียญถอดทั้งหลาย เห็นไหมเก่าสวยนะครับเพื่อนเนี่ยเก่าสวยนะท่านใดเช่าไปก็ ไปเลี่ยมกรอบทองหุ้มได้เลยนะครับไปหุ้มทอง นะขึ้นได้เลยนะครับเนี่ยเขาเลี่ยมปิดมาอย่างดีแล้ว นะนี่ท่านเลี่ยมปิดมาอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยกันเหงื่อกันน้ำกันความชื้นเข้าแล้วนะครับถ้าเช่าไปก็ นะไปจ้างทางร้านทองหุ้มใหม่ นะครับหุ้มเป็นกรอบทองเลย เนี่ยนะครับ5เหรียญเนี่ย แล้วสวยนะครับเบื่อนะเหรียญไม่สึกนะครับนะเหรียญไม่สึกนะ เหรียญไม่สึกเลยนะครับ แล้วกายภาพความเก่าเห็นไหมก็เก่าตามสภาพดูจากเนื้อเห็นไหมความแห้งดูจากออกไซด์ นะครับที่เกิดขึ้น ในพระแต่ละเหรียญนะครับเลื่อนสนิมออกไซด์มันขึ้นมากน้อยไม่เท่ากันนะครับเราต้องเข้าใจนะครับหลักการนี้ นะ ไม่ใช่ว่าเหรียญ นะครับมันต้องเกิดเหมือนกันออกไซด์เนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลังนะครับสนิมพวกนี้เกิดขึ้นภายหลังสภาพการสึกการใช้เกิดขึ้นภายหลังทั้งหมดนะครับ บางเหรียญไม่ใช้เก็บไม่ดีสนิมก็ขึ้นนะครับบางเหรียญไม่ใช้เก็บดีนะครับสภาพก็คงสมบูรณ์อยู่สวยงามนะครับ นี่นะครับเปิดได้เป็นหลักแสนนะครับเหรียญพวกนี้ผมบอกได้เลยนะ แต่นะคุณตาเขาให้ลงราคานี้แหละนะครับเพื่อแบ่งปันให้ เพื่อนๆท่านอื่นนะครับที่อยากจะเก็บสะสมพระแท้ นะจริงๆเนี่ย นะครับ แล้วก็เก็บได้ตลอดชีพนะครับเพื่อนนะ เหรียญเหล่านี้ และปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมเก็บสะสมกันอย่างกว้างขวางและแพร่หลาย นะครับ พระเหล่านี้ในท้องตลาดที่เคยมีเคยหลุดมานะครับนะที่เคยโดนตีเก๊ปัจจุบันนี้หายเรียบแล้ว นะครับคนที่มีอยู่ก็รู้ว่าพอเป็นของแท้ก็ไม่ขายแล้วไง เข้าใจไหมครับ ถ้าใครอยากจะเก็บนะครับ ทั้ง5เหรียญก็ นะฮะ3 5 15นะครับถ้าจะแยกเป็นเหรียญนะคุณตาบอกก็เหรียญละ 35,000 บาท นะครับ เพราะว่าราคานี้นะครับเพื่อนนะไม่แพงแล้วนะครับเพื่อนไม่แพงแล้ว นะครับ ผมเช่าอย่างที่บอกในยุคแรกผมเช่าแพงกว่านี้อีก นะครับ ผมนี่มีเก็บเกือบทุกรุ่นแล้ว หมดเงินไปเยอะพอประมาณแล้วนะครับถือว่าเยอะแหละ นะ เนี่ยท่านใดอยากจะได้ของแท้นะครับเพื่อนอยากจะได้พระแท้ นะครับ ที่มีทั้งความสวยงามทางด้านพุทธศิลป์นะครับความเก่ามีให้เห็นชัดเจน นะ จะแบ่งไป อย่างละเหรียญก็ได้ นะครับถ้าท่านได้รับชมเนี่ยนะครับในช่อง YouTube เนี่ยนะเหรียญหนึ่งท่านก็บอกว่าแบ่งได้นะครับนะหรือถ้าใครยกเหมาไปก็ดี นะครับ ทั้ง5เหรียญถ้าใครจะยกเหมานะครับก็ ท่านจะต่อรองราคาเท่าไหร่ก็ค่อยโทรมาถามได้นะครับเดือนนะครับโทรมาสอบถามได้ แล้วรับรองนะครับทั้ง5เหรียญเนี่ยนะ แท้ทุกเหรียญนะครับบล็อกพิมพ์ตัวเดียวกันเลยรายละเอียดใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับ กับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับไม่ว่าเนื้อนิกเกิลเนื้อบลอนเงินนะครับหรือเนื้อทองแดงที่ผมเคยลงไปในช่องส่องพระเหรียญเหมือนกันนะครับเพื่อนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นใครได้รับชมในคลิปนี้นะครับดูก่อนก็ได้เก็บก่อนนะครับเพื่อนดูก่อนได้เก็บก่อนนะ ส่วนผมจะลงกล้องให้เพื่อนได้ดูบางส่วนนะครับเพื่อนเพราะว่าเขาเลี่ยมกรอบนะฮะท่านเลี่ยมกรอบนะ เดี๋ยวผมจะ แกะออกจากกรอบสักหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อที่จะลงกล้องให้เพื่อนได้ดู นะแต่รายละเอียดเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนกับเหรียญที่ผมเคยลงเนี่ยนะครับผมเทียบดูหมดแล้วนะแล้วทั้งเกณฑ์โลหะเนื้อทองแดงนะครับเหมือนกันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับถ้าจะเก็บสายวิทยาศาสตร์เหมือนเราที่เราศึกษาเนี่ยนะครับ เก็บได้เลยนะครับ5เหรียญนี้แท้มาตรฐาน 100% นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้เพื่อนได้ดูสักเหรียญนะครับนะเพื่อได้ดูเส้นสายลายพิมพ์ดูเกณฑ์ดูเนื้อนะครับดูสนิมออกไซด์ที่เกิดขึ้น นะครับ ว่าพระที่เก่าตามธรรมชาตินะครับไม่ได้โดนอะไรไม่ได้โดนน้ำยาทำเก่าไม่ได้โดนเคมีนะครับหรือไม่ได้มาจากการถอดนะครับเหรียญพวกนี้ปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริงของแท้ที่มาจากวัด 100% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลย โอเคนะครับเพื่อนทีนี้เราก็มาดูนะคลิปเหรียญหลวงปู่ศุขของคุณตานะครับที่ส่งมาให้ผมโปรโมทนะครับ ผมไม่แกะกรอบนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็เช่าไปนะครับไปห้อยคอได้เลยนะท่านส่งมาให้ผมโปรโมท5เหรียญนะครับเพื่อนเหรียญหลวงปู่ศุขทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะ ผู้เฒ่านะครับรุ่นคุณปู่เราละนะครับอายุ80กว่าปีนะเขาเก็บเหรียญเห็นไหม เก็บเหรียญเหมือนของเราเลยเหมือนสายวิทย์เลย นะครับแล้วนี่เก็บเป็นพระตกทอดด้วยนะฮะเพื่อนๆดูนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับกับเหรียญที่ผมมี หรือของเพื่อนๆท่านอื่นมีนะครับโดยเฉพาะสายวิทยาศาสตร์ นี่คือ บุคคลที่มีอายุ80กว่าปีแล้วนะครับถือว่าเป็นรุ่นคุณตาคุณปู่แล้ว เนี่ยก็เก็บเหมือนเราเลยนะครับ เนี่ยดูเนื้อสิครับเห็นไหมเก่า แล้วรายละเอียดนะครับร่องรอยเห็นไหมผมไม่แกะออกจากกรอบนะครับเพื่อนนะเพื่อนให้ดูอย่างนี้ก็ดูได้ เห็นไหมเม็ดข้างมือเนี่ยไหม ก็ยังมีเม็ดจุดเหมือนของเรา ตะแกรงเห็นไหมกลมชัดเหมือนกันเลย ตัวพศนะ2466ดูเนื้อนะครับเก่านะครับเหรียญนี้ เห็นไหม เหมือนกันนะครับ5เหรียญนะครับเพื่อนนะใครจะเหมาทั้ง5ก็ได้นะครับบอกได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ เห็นไหมดูเส้น เนี่ยดูเส้นพื้นเหรียญเห็นไหมมีเหมือนกันเลยไหม เนี่ย นี่คือพระที่รุ่นผู้เฒ่าผู้แก่เขาเก็บนะครับเพื่อนดูให้ดีนะ เห็นไหมดูข้างยันเนี่ย เส้นยันเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนที่พื้นเหรียญคู่เห็นไหมทะลุในตัวยัน เหมือนกันเลยกับเหรียญที่เราเก็บ เห็นไหมท่านเก็บมาก่อนเราตั้งแต่เรายังไม่เกิดอีกนะ นี่เป็นพระตกทอดมาจากพ่อนะครับ ท่านว่าเก็บมานานแล้วนะครับเห็นไหมดูความเก่าของเนื้อเหรียญ ไม่ได้เป็นพระแผงนะ นี่คือพระที่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาเก็บตกทอดกันมานานแล้ว เห็นไหมนี่รายละเอียดเหมือนกันเลยของเรานะครับเลื่อนเหมือนกันหมด เห็นไหมนี่ดูเดียว นี่ร่องรอยการแกะนะครับรอยขูดรอยคูดมีเหมือนกันหมดอะ สระอะ ติดไม่เต็มเห็นนะเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ย ขอบเห็นไหมแกะด้วยมือเห็นไหมนี่เป็นเหลี่ยมรอยจิกรอยแต่งขอบเหรียญเห็นไหมขึ้นมือทั้งหมด ทองแดงกินโลหะก็ตัวเดียวกันเห็นไหมในขอบเห็นไหมวิ่งไม่สม่ำเสมอเป็นเหลี่ยมรอยจิกรอยแกะผ้านะ มาดูอีก5เหรียญนะครับนะท่านส่งมาให้ผม5เหรียญนะ ถ้าใครจะเหมาหมดก็ได้นะครับท่านให้เหรียญละ 30,000 นะครับเพื่อน เห็นไหมหน้าตาบล็อกเดิมเห็นไหมหน้าตารูปทรงเดิมนี่ ดูเส้นวิ่ง เหมือนกันหมดนะครับเพื่อนเหมือนกันหมดนะ เนี่ยนะสวยงามนะครับขอบก็เหมือนกัน เนี่ยสระอะติดไม่เต็มเหมือนกันเห็นไหม ขอบเหรียญ มีร่องรอยการแกะเหมือนกัน อยู่ในกรอบนะครับเพื่อนดูขอบเส้นเห็นไหม เนี่ยขอบเนี่ยนะ นี่ขอบเนี่ยนะเหมือนกันเลยนะครับกับเหรียญที่เราเก็บ นี่คือเหรียญรุ่นคุณตาเลยนะครับคุณปู่เลยนะครับเห็นไหม82 ปีเนี่ย ก็รุ่นตารุ่นปู่ผมแล้ว เห็นไหมเขาก็เก็บเหมือนเรานะครับ ยังเก็บเหมือนเรานะเหมือนกันเลยนะครับ ดูที่เข่าเนี่ยนะ เห็นไหมรอยเข่านี่มีเส้นเสี้ยนเหมือนกันเลยตำแหน่งเดียวกัน เนี่ยเห็นไหมผมถึงบอกว่าเห็นไหมไม่ใช่ว่า คนรุ่นเก่าๆนะครับเขาไม่มีของแท้นะ คนที่เขาไม่ขายผ้าทิ้งเห็นไหม เขาก็ไม่เชื่อเซียนเนี่ย เขาไม่ได้เชื่อเซียนนะครับ เขารู้ว่าผ้าเนี่ยนะครับแท้ของ พ่อของแม่ก็ตกทอดกันมานะ นี่ เห็นนะเส้นที่ข้างฝ่ามือตรงนี้ เนี่ยนะตรงนี้มีเส้นมีติ่งเม็ด2เม็ดเหมือนกันกับเหรียญที่เรามีนั่นแหละ เป็นจุดที่พอเพื่อนได้เห็นได้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับนะ ใครจะเหมายกทั้ง5เหรียญนี่นะครับ ถือว่าช่วยผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนะท่านนำมาให้ผมโปรโมทให้ในราคาที่ไม่แพง ส่วนใครจะไปต่อเป็นหลักแสนหลักล้านก็เชิญนะครับเพื่อนถ้ามีกลุ่มลูกค้านะครับถ้ามีคนที่มีพูดง่ายๆนะครับถ้าว่ามีตังค์เนี่ยนะก็เช่าได้หมดแหละถ้าเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน นะครับ ของผมเนี่ยนะครับผมจะเก็บไว้รุ่นลูกผมนู่นนะต่อไปราคามันก็เพิ่มขึ้นไปตามกลไก ของการตรวจสอบนะครับของความนิยม นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญสายวิทยาศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบได้พิสูจน์ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อได้เลยนะครับว่าเหรียญเหล่านี้ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่เล่นกันเป็นมาตรฐานสากล นะครับ สากลที่ ตรวจสอบทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ชัดเจน นะฮะ สร้างผลิตอย่างถูกต้องตามประวัติศาสตร์เหมือนเพื่อดูเนื้อนะแห้งเก่านะครับ นะใครบอกว่าไม่เก่า เนี่ยหน้าตาก็เหมือนกันเม็ดตาริมฝีปากเห็นไหม เหมือนกันเลย นะครับ ดูความเก่าของความแห้งความเหี่ยวของเนื้อ นะ นี่ท่านเพิ่งจะมาใส่กรอบประมาณนะท่านบอกว่าใส่กรอบประมาณ 7-8 ปีแล้ว นะเมื่อก่อนก็ ตั้งไว้เปลือยเปล่านี่แหละนะครับเบื่อนเหรียญแม้มันบอบช้ำเยอะโดนสนิมออกไซด์กัดกร่อนเยอะนะครับ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไปใส่กรอบ เนี่ยดูที่ข้างฝ่ามือก็มีเม็ดเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ที่เข่าทางด้านขวาก็มีเส้นเสี้ยน เห็นเพื่อนดูเนื้อโลหะสิครับเก่าไม่เก่า เนี่ยเห็นไหม เส้นเสี้ยนก็มีนะครับที่เหนือลอลิงเห็นไหม จึงมีทุกเหรียญนะครับเหรียญนั้นผมตะแคงมันมองไม่เห็นนะครับเพื่อน นะครับเห็นไหมเหมือนกันหมดนะครับทั้ง5เหรียญนี่แหละ แล้วดูความเก่าของเนื้อเห็นเพื่อนดูดิครับเห็นไหมดูสนิมออกไซด์5เหรียญนะครับเพื่อนนะ เหรียญที่3ถ้าใครจะเหมาทั้ง3เหรียญนี้ก็ได้นะครับเพื่อนนะถือว่าช่วยคุณตานะครับหรือจะแบ่งไปเหรียญหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเอาเหรียญเดียวนะครับก็ 35,000 นะครับนี่ท่านเปิด มาในราคาที่ไม่แพงนะครับ เห็นไหมเหมือนกันหมดดูเมตตา เนี่ยจุดเดียวเหมือนกันหมดเลยรายละเอียด มันส่องยากหน่อยนะครับเพื่อนเพราะมีกรอบ นะครับ อะคริลิกนะฮะเขาเรียกกรอบพลาสติกหรือกรอบอะคริลิกนี่แหละ นะกรอบพระพวกนี้เป็นอะคริลิกทั้งหมด ดีว่านี่ท่าน เลี่ยมแล้วก็เก็บไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนกรอบมันยังมองทะลุไปถึงเส้นสายลายพิมพ์ได้บ้าง เนี่ยนะ เห็นไหมพื้นตะแกรงอะไรเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกัน ดูที่สระอะเนี่ย ห่วงหู สระอาด้านบนติดไม่เต็มเหมือนกันเห็นไหม ขอบนะครับเห็นไหมเหมือนกันหมดทุกเหรียญเพื่อนดูนะครับ เพราะเหรียญเหล่านี้ก็ปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวเดียวกันเห็นไหมไม่ว่าอยู่ที่ใครนะครับเพื่อนนะไม่ว่าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน นะครับไม่ว่าอยู่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่หรืออยู่ที่ผมนะครับ ลูกหลานรุ่นหลัง เห็นไหมนี่เขาเก็บมาก่อนตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอีกนะครับ นะ ตอนนี้เรา40กว่าปีท่านเก็บมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อท่าน นะครับ มาถึงรุ่นท่านเห็นไหมก็ยังอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะเขารู้ว่าพระเหล่านี้เขาได้มาจากวัดนะครับนะเป็นคนรุ่นเก่าๆนี่คนภาคกลางนะครับนนทบุรีเหมือนกันนะคุณตาอยู่นนทบุรี นะครับ ภาคกลาง เห็นไหม เขายังเก็บเหรียญเหมือนเราเลยนะครับเรามาศึกษาและเก็บยุคหลัง แต่พอเราศึกษาไปคุยกับท่านนะครับได้ความรู้ว่าพระเหล่านี้นะครับนะ ผมยังถามว่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าเหรียญเหล่านี้ก็สร้างที่ไหนนะครับผลิตที่ไหนท่านบอกไม่รู้อะสมัยก่อนนะครับรู้ว่ามาจากวัด นะรู้ว่าไปทำบุญนะครับแล้วก็ได้มาจากวัด นะไอ้ส่วนที่เขาวัดจะไปสร้างที่ไหนนั้นเขาไม่รู้นะครับเลือดญาติโยมแค่ไปทำบุญ นะครับแล้วก็ เขามอบเหรียญให้มานะนั่นก็ตามวัตถุประสงค์ไม่มีใครไปถามหรอกว่าเหรียญสร้างที่ไหนนะครับ แล้วถามท่านก็ไม่รู้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย รู้มาเหรียญเนี่ยนะครับ ได้ไปทำบุญแล้วก็ได้มาจากวัดแค่นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมพวกเซียนก็มันไม่รู้จริงอ่ะนะครับแม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่80กว่าปีเขายังไม่รู้เลยว่าเหรียญนี้สร้างผลิตที่ไหนนะครับแต่รู้ว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขมาจากวัดแน่นอน เห็นไหมประวัติศาสตร์เป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกเซียนทั้งหลายที่มันไม่รู้ไงว่าพระเหล่านี้สร้างที่ไหน นะมันอุปโลกว่าสร้างที่โรงงาน มันคิดว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยมันต้องมีโรงงานเหมือนในยุคปัจจุบันนี้ มันไม่ใช่นะครับ2416เนี่ยนะครับ นะเรายังปกครองอะไรนะครับเรายังเป็นระบบทาสอยู่เลย นะยังไม่เป็นประชาธิปไตยเลย อุตสาหกรรมเรานะครับยังไม่มีเลยนะ เครื่องปั๊มเหรียญเขายังไม่อนุญาตให้เอกชนครอบครอง แล้วมึงจะไปจ้างโรงงานไหนปั๊มนะครับวัดเนี่ยเขามาขออนุญาตจะสร้างที่โรงกษาปณ์กันทั้งนั้น นี่ประวัติมาแบบนี้นะครับเพื่อนเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเหรียญที่เราศึกษาเนี่ย มันสอดคล้องกับยุคและประวัติศาสตร์โลหะก็เป็นโลหะนอกนะครับ แล้วงานพิมพ์ก็เป็นงานแกะด้วยมือเห็นไหม แต่เหรียญที่พวกเซียนนำมาอธิบายนำมา present นำมาโชว์ชี้ตำหนิมันเป็นงานถอดนะครับแล้วเหรียญเนี่ยก็ผิวขึ้นขี้กากขึ้นเป็นขุยขึ้นนะครับโดน เคมีกัดกร่อนทั้งนั้นโดนทำเก่าอ่ะ แล้วมาบอกว่าเนี่ยเหรียญเก่าแท้ มันไปดูเนื้อเนี่ยนี่ของเราเนี่ยนะ นี่ก็เก่านะครับเบื่อนเก่าเห็นไหม ดูเนื้อเนี่ยครับ แห้งแตกได้ไหมไม่เก่าได้ไง เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยไหมขนาดว่าอะคริลิกบังอยู่เนี่ยไหมเรายังเห็นความเก่าของเนื้อเลย เห็นไหมแห้งแตกหมดแล้ว ไม่เก่าได้ไง ต่อมามาดูอีกเหรียญหนึ่ง หลวงปู่ศุขทองแดงหมดเลยนะครับทั้ง3เหรียญนะทองแดงหมดเลย ปรับ นี่ เห็นไหม เนื้อนี่เก่ากึกทั้ง3เหรียญเลยนะครับ ดูริมฝีปากเห็นไหมเหมือนกันนะครับริมฝีปาก นี่ แล้วดูเนื้อสิครับเห็นไหมเก่ามากนะครับเนื้อนี่แห้งเก่าเป็นธรรมชาติเลย นั้นเพื่อนได้เห็นองค์จริงนี่สวยมากนะครับเนี่ยนี่เรียกว่าเนื้อเก่า เห็นไหมทองแดง เสื่อมสภาพนะครับ เพราะคุณตาก็บอกว่าตั้งบนหิ้งสนิมขึ้นเต็มนะครับนะเพราะก็ไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วสมัยก่อนมันก็ไม่มีกรอบ อะคริลิกแบบนี้ นะครับสมัยก่อนก็ ถ้าใช้ก็เอาเชือกห้อยคอนะครับถักเชือก นะถักเชือกกล้วยบ้างห้อยคอนะครับสมัยก่อน แต่เหรียญเหล่านี้ส่วนมากสมัยก่อนเขาจะอะไรเขาจะใส่พกใส่ย่ามเป็นเครื่องรางนะครับ นะ บางคนไม่ได้ใช้ได้มาก็ตั้งไว้บนหิ้งนะครับ ตั้งไว้บนหิ้งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อตั้งเปลือยเปล่าไว้นะครับโลหะมันสัมผัสกับอะไร อากาศความร้อนความชื้นหรือค่ากดด่างทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ทำให้เนื้อเนี่ยมันขึ้นสนิมและทำให้เนื้อโลหะมันเกิดการเสื่อมสภาพนะครับเรียกความเก่า นะ ถ้าคนที่ได้ไปพร้อมคุณตาเนี่ยนะครับ เขาเอาไปใช้ไปแขวนก็สึกไปแล้วนะครับหรือถ้าเขาได้พร้อมกันแต่เขาไปเก็บมันในสภาพที่ดีนะครับเมื่อ ใส่หีบใส่ห่อใส่กล่องเอาไว้อย่างดีใส่ตู้ไว้อย่างดีเนี่ย นะครับมันโลหะเนี่ยมันไม่สัมผัสกับอากาศสนิมออกไซด์มันก็ไม่เกิดขึ้นมากเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับก็เรียกว่าพระที่อยู่ในสภาพที่ดี เนี่ยนะดูตัวยันเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับมีร่องรอยการแกะ ดูเนื้อสิครับเห็นไหมแห้งไม่แห้งเก่าไม่เก่าล่ะ โลหะแตกมาแล้วอ่ะนะครับ เนี่ยท่านเพิ่งจะไปเลี่ยมกรอบนะครับ 7-8 ปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับเลี่ยมเก็บไว้ ท่านใดจะเก็บสะสมนะครับเนี่ย ถ้ายกเหมาหมดนะครับนะท่านให้เหรียญละ 30,000 นะ ให้เอาแบ่งไปทีละเหรียญก็เหรียญละ 35,000 นะครับเพื่อน เพราะไม่แพงนะครับเพื่อนไม่แพง เนี่ยนะดูเนื้อนี่เก่ากึกเลย เห็นไหมเนี่ย เก่านะครับดูง่ายเลยนะครับเนี่ยทองแดงพวกเนี้ย เห็นไหมดูเนื้อนี่แตกแห้ง เนี่ยคือความเก่านะครับ ไม่ใช่ว่าพระที่โดนน้ำยาทำเก่านะโดนเคมีแล้วมาบอกว่าเก่า นะครับทำสนิมเก๊มาหรือถอดมาไม่ติดนะครับแล้วนำไปแขวนไปใช้แล้วมาบอกว่าเก่า คนละเรื่องนะครับพระเก่ามันต้องเก่าที่เนื้อเก่าที่ต้องโลหะมันต้องตรงยุคนะครับศิลปะงานพิมพ์มันต้องได้ นะครับถึงจะเรียกว่าสอดคล้อง เก่าจริงๆนะครับ ตามปีที่ผลิตจริงๆ 2416 นะครับ นะ โอเคนะครับใครสนใจนะครับทั้ง5เหรียญนี้ก็ตามราคาที่ลงไว้จะเหมาหมดก็ได้นะครับเหรียญละ 30,000 นะหรือท่านจะต่อรองลงมาเท่าไหร่นะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับถ้าคุณตาเขาให้ได้ผมก็ให้ได้ นะครับ ถ้าท่านจะเหมาหมดนะครับทั้ง5เหรียญเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ5เหรียญนี้ถือว่าดีมากนะครับพระเนี่ย แล้วก็เก่าแท้ดูง่ายด้วย นะสมบูรณ์ด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ